สอง หนึ่ง ค่ะ วันนี้มาร่วมงาน
สายไฟอย่างเราก็มาร่วม
สวัสดีค่ะ
มาร่วมงาน
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาร่วมงาน
แถลงข่าว
Elle Fashion Week ค่ะ วันนี้ก็มาในเป็นมิวส์กับ วีวอสุกานศิลป์ค่ะ
อือฮึ วันนี้ก็มา
ลุควันนี้นะลุควันนี้เป็นยังไงบ้าง
ลุควันนี้ก็เป็นลุคอีกแบบหนึ่งที่แบบโก้มาก ก็คือแบบมีการแบบ ลวงเอาผ้ามาผูกข้างหลังอีกทีอะไรอย่างงี้
อ๋อ
หลาย ๆอย่าง
ค่ะ ใช่ ก็เป็นแบบลุคของ Spring Summer ของเขาค่ะ
ซึ่งสายไฟอย่างเราก็ไม่เคยพลาดเรื่องแฟชั่น
ใช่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 ค่ะ แล้วก็ ตัวมิวเองมิวก็เป็นคนที่ชื่นชอบแบรนด์ของ วีวอนอยู่แล้วด้วยค่ะ
อะฮะ
สไตล์มิวเป็นแบบไหนคะสไตล์ที่เราชอบอะแฟชั่นที่เราชอบ
มิวเองเป็นคนชอบใส่อะไรที่มัน loose นิดนึงค่ะ silhouette ที่มันแบบ สบายๆหลวมๆนิดนึง อย่างเช่นกางเกงก็จะเป็นกางเกงที่แบบมีความกองหน่อย ขา ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซ็กซี่ได้ไหมคุณแม่ลูกสอง
เซ็กซี่ได้บ้างค่ะ
ไม่ได้ <laughs>
อา มันจะเปลี่ยนไหมตอน
<laughs>
ตอน
เป็นคุณแม่แล้วแฟชั่นมันเปลี่ยน
อืม ก็นิดนึงนะคะ คือเราก็คงจะไม่ได้แบบไปแต่งตัวให้มันดูกระชากวัยอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันดู ให้มันดูเขาเรียกว่าอะไรดูมีความ maturity มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
คุณสามีให้ใส่ได้ใช่ไหมแบบ
เซ็กซี่เนี่ย
อ๋อได้ได้ได้เขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ ลูกสองขนาดนี้แล้ว <chuckles> เขาก็โอเคเขาก็แล้วแต่เราแหละ
เอ้ ยเขาชอบไหม เวลาเราเซ็กซี่ <laughs>
แต่แต่มีห่วงไหมคะแต่มีห่วงไหมเวลาแบบเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ ไม่นะคะ ไม่นะคะ ก็มีแค่แบบบางทีที่มันแบบดูโป๊เกินไปนิดนึงเขาก็จะบอกว่าอันนี้มันดูแบบเห็นไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้ให้
มีดุเหรอ
ระวังนิดนึงค่ะ อะไรนะคะ
มีดุด้วยเหรอ
ไม่ได้ดุค่ะ แค่แบบว่าบอกว่ามันมันตรงนี้มันโป๊นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วคุณมิวเชื่อไหมคุณมิวฟังไหม
ฟังค่ะ
เอาฟัง
ใช่ค่ะ <chuckles>
อ่าล่าสุดวันเกิด
อ่าล่าสุด
ใช
วันเกิด่ลูก
สาว
ใช่ค่ะก็เป็นวันเกิดลูกสาวค่ะ แล้วก็เราก็เลยเขาครบสามขวบ ก็เลยจัด ทำบุญบ้านไปด้วยเลย เพราะเหมือนเราย้ายบ้านมาก็ยังไม่ได้ทำบุญเลยก็ร่วมกันไปเลยระหว่างทำบุญบ้านกับทำบุญวันเกิดให้ลูกสาว
อ๋อ
แล้วก็ตอนกลางคืนก็เลยแม่ก็เลยจัดเป็นเหมือน
ปาร์ตี้เล็ก
ใช่เป็นปาร์ตี้เล็กๆ ชวนเพื่อนในวงการที่รักเพื่อนสนิท แล้วก็ครอบครัวพี่ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบสนิทสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา ประมาณนี้ก็สนุกสนาน <chuckles>
ๆกี่ขวบแล้วนะสามสามขวบ
ลูกสามขวบค่ะแต่มาปีนี้สามสิบสี่แล้ว <chuckles>
เอ้ย
เป็นไงบ้างลูกสาวพัฒนาการ
คนเล็กใช่ไหมคะ มาคิน
มากิน
มาคินก็เพิ่งเก้าเดือนไปค่ะ พัฒนาการดี ก็เขาก็ก็คือมองแต่พี่แบบเหมือนมีพี่เป็นไอดอลมากเลยเขาก็จะแบบ ดูพี่ว่าพี่ทำอะไรแล้วก็จะชอบชอบพี่แค่พี่แบบเล่นอะไรด้วยนิดนึงเขาก็จะหัวเราะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเขาจะดูเจเจเจเขาก็คือ
ก็จะดูเจมารินเป็น
มาริ
เออ
เป็นไอดอล <chuckles>
เจ๊ช่วยเลี้ยงน้องตลอดเลยใช่ไหมเห็นคลิป
ช่วยตลอดนะเขาก็แบบเหมือน เหมือนคอยช่วยดูอะค่ะเอ่ออย่างเช่นตอนตอนที่พระมาให้พระมาทำบุญที่บ้านใช่ไหมคะเขาก็จะคอยแบบคอยช่วยจับน้องสมมติว่าน้องคลานไปจะไปหาพระอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแบบว่าจับดึงรั้งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ดุไหมเจ
ก็ก็มีความเป็นแบบเจ้พอสมควร
เออ
ก็จะแบบคอยน้องแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ
น้องอันนี้ไม่ใช่ของเล่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรแบบกวนน้องเอาเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
เออเออเออ อันนี้เรา
พอสมควร
เราดูเราเรียนเรียนเขาบอกเขายังไงว่าแบบเฮ้ยเนี่ยดูรักรักน้องนะอะไรเงี้ย
ปลูกฝัง
ก็
ปลูกฝังเขายังไงบ้าง
โอ้เราก็ตั้งแต่แบบตอนคลอดเลยค่ะ
เออ
ตั้งตั้งแต่แบบตอนท้องเลยค่ะก็คือเราก็บอกเขาตั้งแต่ตอนท้องเลยว่าเนี่ยมีเบบีอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนน้องคลอดออกมาก็เขาชอบกินช็อกโกแลตใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยเอาโดนัทช็อกโกแลตมาให้เขาบอกว่าน้องฝากมาให้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ใช่ก็เป็น
อุ้ยเหรอ
trick แบบเล็กๆน้อยๆในการที่แบบทำให้ให้คนเป็นพี่เขารู้สึกว่าเขา แบบเหมือนเหมือนมีอะไรผูกพันกับน้องตั้งแต่น้องอยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเมินด้วยสายตาก็คือแบบว่าสองคนลูกสองคนก็คือ love love กันแน่นอนไม่หยุ่มไม่หยุ่มห่วงกันใช่ไหม
ถ้ามันถ้ามันจะมีอยู่มันว่ามันน่าจะต้องมีบ้างอยู่แล้วความแบบธรรมชาติของของแบบเป็นพี่น้องกันอะนะเพราะว่าเราก็โตมาเราก็มีน้องเราก็จะมี
เด็ก
อยู่หัวกันบ้าง
มี มี
เล็กน้อยเป็นแบบประเพณีของพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
มีซีนนั้นให้เราได้ห้ามปรามบ้างยังคะ
ก็มีบ้างอะมีบ้างบางทีแบบเขาเล่นอะไรของเขาอยู่อย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็เห็นพี่เล่นเขาก็อยากจะไปคว้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
น้องก็จะพี่เขาก็จะแบบไม่ยอมไง ก็ต้องค่อยๆเจรจากันไปค่อยๆสอนกันไปค่ะ
เอา แต่คุณแม่ก็จะคือไม่ดุ
ก็จะพยายามแบบไม่ดุเลยนะก็คือพูดแบบใช้เหตุผลในการพูดอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คุ้นชินกับความเป็นคุณแม่ลูกสองหรือยังมิว
อะไรนะคะ
ชินหรือยังกับ
กับความเป็นคุณแม่ลูก
ความเป็นลูกสอง
อ๋อ
สอง
ชินแล้วค่ะตอนนี้ก็ ตอนนี้ไม่ว่าค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะหมายถึงว่าเราก็ปรับตัวได้เราก็ จัดการเวลาได้ว่า พอคนนี้ไปโรงเรียนเราก็มาให้เวลากับคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบเหมือนก็สลับสลับได้ตรงจังหวะแหละ
แต่พอ ถ้าเมื่อไหร่อากินเข้าโรงเรียนก็คุณแม่ก็จะ
ก็จะเหงาแน่เลยอ่ะ <chuckles> ใช่โบคิดว่าถ้าลูกเข้าโรงเรียนกันหมด
เหงาเหรอ
แม่นี่แหละน่าจะเหงาคิดว่าเพราะว่าเพราะมันเหมือนกับ ปกติเวลาลูกอยู่บ้านมันจะมีเสียงตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะยิ่งตอนเขาปิดเทอมนี่โอ้โหชุลมุนสุดฤทธิ์ <chuckles>
ต่อไปเลยไหมคนที่สาม
คนที่สามเหรอคะ
จะได้ไม่เหงาไง
น่าน่าจะยังค่ะไว้ก่อนดีกว่า <chuckles>
<laughs> รอ รอหรือว่ายังหรือว่าหรือว่าเบรก
น่าคิดว่าคิดว่าน่าจะพอเท่านี้แหละค่ะ
อ๋อ
ก็สักแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือพอเท่านี้แหละค่ะสองคนว่ากำลังดีก็พ่อพ่อคนแม่คนอะไรอย่างเงี้ย
คุณสามี
สามีว่าไง
คุณสามีว่าไงบ้างเขาอยากพอหรือเปล่า
สามีก็พอแล้วนะคะเราตกลงกัน
ตกลงกันแล้ว
แล้วว่าพอค่ะ <laughs> เราตกลงกันแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> เออไม่ได้คนไม่ได้พูดคนเดียวใช่ไหม
ไม่ได้พูดคนเดียวเรามีการตกลงกันแล้วค่ะ
เออ เออ
<chuckles>
จริงๆเราพอจะมีเวลารับงานในวงการอะไรแบบนี้บ้างไหมแบบแฟนๆคิดถึงอะไรแบบเนี้ย
ใกล้ใกล้จะได้ออก comeback หรือยัง
อ่า
อ๋อ จริง ๆ ตัวเองอะโมก็พร้อมแล้วค่ะ แล้วก็มีมีบทส่งมาบ้างเป็นภาพยนตร์เป็นเป็นอะไรล่ะเป็นสตรีมมิ่งพวกเนี้ยค่ะ
ซีรีส์
ใช่ก็แต่ว่ายังไม่ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เจอบทที่แบบอ่านแล้วแบบ
ต้องทุ่มเท
ถูกใจ
คันอยากเล่นอย่างเงี้ยยังไม่รู้สึกแบบอยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยยัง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 รออยู่ถ้าเกิดใครมีบทดีๆก็สามารถนำเสนอได้
บทบทที่รอนี่คือประมาณไหนเอ่ยอยากเล่นอะไรอยู่ตอนนี้
บอกไม่ได้เลยอะว่าเป็นแบบไหนอะค่ะ อืม
ก็คือ
ต้องเห็นก่อน
แต่ว่าก็ต้องแบบเอออ่านแบบโดยองค์ประกอบรวมทั้งบทผู้กำกับนักแสดง หรือเป็นแพลตฟอร์มเป็นค่ายที่แบบเรารู้สึกว่า มันมันมันดีมันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่เจอยังไม่ยังไม่เจอยังยังค้นหาอยู่ค้นหาอยู่
โอเคนะก็รอรอ
<chuckles>
comeback นะ
เออขอบคุณค่ะ ต้องมีต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว <chuckles>
โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ